สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิว สำหรับสาย Bitcoin ที่ใช้ในมือถือนะครับ นี่ก็เป็นอีก แอปหนึ่งนะครับที่ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ชื่อ Free Bitcoin Spins นะครับ สมัครง่ายๆครับ ก็จะมีเมนูเข้า เมื่อเราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ผมจะทิ้ง ลิงก์แอปไว้ให้นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เราสามารถที่จะสมัครโดยผ่านGoogle นะครับ Google หรือว่าผ่านทาง Facebook นะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะ กรอกไปสมัครที่ Sign Up นะครับ Sign Up ก็จะต้องกรอกอีเมล แล้วก็password 2ครั้งนะครับ แล้วก็ create ไปนะครับ แล้วก็เวลาถ้าเข้าระบบก็เข้าไปที่ Sign In นะครับ Sign In นะครับ ตามนี้นะครับ แต่ผมใช้ช่องทางที่สะดวกก็คือ ผ่าน Facebook นะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วครับ แน่ของผมนะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้อยู่ที่ 8,435 satoshi นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ1 นาทีกับ 40 กว่าวิครับ ก็จะสามารถที่จะ กด spin คือเป็นประมาณว่าเป็นวงล้อครับ วงล้อมหาโชค ตั้งแต่ 10 satoshi ถึง 2,100 satoshi ครับ ให้เราเขาจะสุ่มให้เราอะครับ แล้วก็ระหว่างที่กด spin ก็จะเป็นโฆษณาขึ้นมาครับ นะครับ แล้วก็มันจะเก็บไว้ที่balance ตรงนี้ครับ ก็ตอนนี้ผมได้8,400ละ แล้วก็จะโอนให้เราถ้าครบ 20,000นะครับ 20,000 satoshi ก็จะโอนให้เรา ทุกๆเที่ยงคืน นะครับ วันจันทร์นะครับ ก็จะโอนเข้า wallet นะครับ Bitcoin Wallet ของเรานะครับ ก็ ข้อมูลเราก็มากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ตัว รูปตัว คนตรงนี้ครับนะครับ ก็จะเป็นการกรอกอีเมลเข้าไป Account นะครับกรอกอีเมลแล้วก็ที่อยู่ของBitcoin Wallet ของเรานะครับ มันจะโอนให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสี แดงๆข้างล่างขวานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการ โหลดบิต ฟรีนะครับ ก็เป็นการที่จะ โหลดแอป นะครับ โหลดแอปต่างๆครับ ที่เกี่ยวข้องกับ แอปตัวนี้นะครับอ่ะเหลืออีก 18 วิ 17 วินะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนวงล้อกันว่าผม หนึ่งครั้ง จะ กดวงล้อได้ 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งต่อ 30 นาทีนะครับ เราจะสามารถกด ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งแล้วเราลองกด spin กันดู นี่ก็จะมีตัวโฆษณาขึ้นมานะครับ ถ้าจบโฆษณาปุ๊บวงล้อก็จะหมุน หมุนแล้วก็ทำให้เราเห็น เราจะรู้ว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับ กี่ satoshi แล้วก็ มันก็จะเก็บไว้ที่ balance นะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ กดปิดนะครับ กดกากบาทเหมือนเดิมนะครับ วงล้อก็จะหมุนครับ หมุนแล้วสุ่มให้เราได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ครั้งแรกผมได้ 70มาตอนผมพอใจแล้ว ถ้าว่าไม่พอใจก็กด cancel นะครับ แต่ตอนนี้ผมพอใจก็กดเคลมได้เลย กดเคลมก็จะมีโฆษณาคั่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็เก็บเข้าที่ balance แล้วนะครับ ง่ายๆครับนี่เห็นไหมครับ กด spin อีกครั้งหนึ่งก็ยังมีโฆษณาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง รอสักครู่นะครับ โฆษณาเมื่อโฆษณาจบ ไอ้วงล้อก็ spin ก็จะหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนครบ 3 ครั้งนะครับ หรือว่าเราจะไม่พอใจแต้มที่เราได้ ก็กดใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง เสร็จหรือยังเอ่ย ต้องดูให้จบนะครับ ถ้าไม่จบมันจะไม่ run ให้เรานะครับ จบก็กดปิด วงล้อก็หมุน หมุนปุ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราได้ 35 satoshi ไม่พอใจก็กด cancel มันก็จะเป็นการ spin ใหม่นะครับ spin ใหม่ นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ลอง แอปนี้ จะสุ่ม spin ของเราได้ง่ายๆครับ ลองดูนะครับ 30 นาทีมันก็โหลดใหม่ให้เราแล้วนะครับ ก็ โอนเข้าทุกๆวันจันทร์นะครับ เป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวถ้าผม ได้โอนแล้ว โอนเข้าบัญชี wallet ของผมแล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าได้ 140 นะครับ ก็เคลมไป เคลมไปก็มีโฆษณาคั่นครั้งหนึ่ง ก็โอนเข้า balance เรียบร้อยนะครับ กด spin อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องรอให้โฆษณามันจบก่อนนะครับ วงล้อถึงจะหมุนได้นะครับ อันนี้มาอัดคลิป นอกสถานที่นิดหนึ่งนะครับ เสียงอาจจะดังนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ แอปนี้คือทุกๆ 30 นาทีนะครับ ก็จะ เป็นการโหลดใหม่นะครับ ก็สามารถที่หมุนวงล้อได้ 3 ครั้ง ถ้าไม่พอใจก็กด cancel ต่อครั้งได้นะครับ แล้วจะได้เหรียญ satoshi โอนเข้า บัญชี wallet ของเราที่เราสมัครไว้ แต่ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะครับ ก็สมัครไว้ได้นะครับ แล้วก็เอาเงิน satoshi นี้ไปลงทุน หรือว่าเติมเงินอะไรต่างๆได้นะครับ เนี่ยครับครบ 3 ครั้งก็จะโชว์ ขึ้นว่า spin อีกครั้งหนึ่ง spin ล็อกนะครับ อีกครั้งหนึ่งประมาณ 30 นาทีครับ คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไง ก็เพื่อนๆลองโหลดไปเล่นดูนะครับ แอปนี้น่าสนใจเลยทีเดียว เล่นง่ายๆครับ แล้วก็ได้แต้มเยอะด้วยนะครับ รวมๆกัน 3 ครั้งก็ได้เยอะครับ 200 ถ้าเราไม่พอใจ 70 ก็ บางครั้งก็ได้ 350 700 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สูงสุดผมเคยได้ 700 นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ App Spins นะครับ กรณีที่เราทำ หมุนวงล้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะมีโหมดข้างล่างนี่เห็นไหมครับ Fever Mode นะครับ ถ้าเราทำได้ถึง 100% ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะมีแต้มให้เรา แต้มเท่าเดิมนะครับ ที่วงล้อนะครับ แต่จะคูณ 2 เข้าไปนะครับ จะทำให้เราได้เหรียญ satoshi มากขึ้นนะครับ เรากด Spin นะครับ เหมือนเดิมครับ มันก็จะขึ้น โฆษณา ของแอปนะครับ ที่แอปเขา โหลดมาให้เราเลยนะครับ เราต้องดูให้จบนะครับ ไม่งั้นเราไม่สามารถหมุนวงล้อได้นะครับ สักครู่นะครับ ยืนยันว่า มีส่วนเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยืนยันว่าผมเบิกเงินเข้ากระเป๋า wallet ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปนี้ได้จริงๆนะครับ กดปิดไปนะครับ กดปิดปุ๊บนี่ไงครับ หมุนวงล้อ หมุนวงล้อไปเสร็จปุ๊บ 70 นะครับ 70 คูณ 2 ก็ได้ 140 ถ้าเราพอใจตรงนี้แล้วเราก็กดเคลม แต่เรายังไม่พอใจก็กด cancel นะครับ cancel แล้วก็กด spin ใหม่ รอแป๊บนึงนะครับ เสร็จละ โหลดเสร็จละ หมุนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะหยุดละ ว่าเราได้ โอ้ ได้น้อยไปครับ 70 เอง ขออีกครั้งนึงครับ อีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะครับ โอ้โห กว่าจะได้ 100% Fever Mode ข้างล่างนะครับ กว่าจะได้ 100% แล้วก็ได้คูณ 2 อีก ตั้งนานนะครับ เราอีกสักแป๊บหนึ่ง ได้แล้วครับ หมุนวงล้อเลยอยู่ 70 อ่ะ 70 ก็ 70 ครับ กดเคลมนะครับ เราก็ได้ 70 นะครับ แล้วก็มีโฆษณาขั้นกลางนิดนึง นี่ครับ เรามาดูนะครับว่าผมได้ถอนเงินไปหรือยัง นะครับ มันจะถอนทุกๆวันจันทร์นะครับ มันจะถอนโดยอัตโนมัตินะครับ โอนไปที่กระเป๋า wallet ที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เวลา 0.00 เป็นเวลาของต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่เวลาบ้านเรานะครับ ในส่วนของวันจันทร์นะครับ มาดูนะครับ มาดูประวัตินี่คือ history นะครับ ประวัติการเบิกถอนของผมนะครับ นี่ครั้งก่อนผมถอน มันโอนให้ผมวันที่ 7 พฤศจิกายน 2516 นะครับ โอนไปที่กระเป๋า wallet ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ 39,465 satoshi นะครับ เช็คถูกเรียบร้อยนะครับ ผมไปเช็คในกระเป๋า wallet ผมแล้วนะครับ ก็เข้าจริง ๆ นะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าแอปนี้สามารถ ได้เงินจริง ๆ นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ได้จริง ๆ นะครับ โอนจริง ๆ นะครับ แล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ ทำแป๊บเดียวก็ได้ละ 30,000นะครับ 30,000 39,000นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าเล่น มีเวลาเล่นก็เล่น หมุนให้ครบ 3 ครั้ง ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรครับ ก็ครึ่งชั่วโมงครับเขาก็จะ ให้เราเคลมได้อีกครั้งอีก 3 ครั้งนะครับ ต่อครึ่งชั่วโมงแน่ได้ 70เนี่ยครับ ก็ spin อีกครั้งก็อีก 30 นาทีก็กลับมา spin นะครับ แต่ว่ามันจะเตือนเราเองนะครับ โทรศัพท์มันจะเตือนเราเองว่าเฮ้ยถึงกำหนดเวลาต้องมา เล่นเกมตรงนี้แล้ว spin นะครับโอนอัตโนมัติครับ ยืนยันครับว่าได้จริง ๆ นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ